สวัสดีค่ะ ดิฉันนับดาวองค์อภิชาติ เจ้าหน้าที่บริการดูแลคนหูหนวกที่สวิง วันนี้จะมาอธิบายให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับวิธีสังเกตอาการตัวเองว่าเข้าข่ายติดเชื้อโควิดหรือไม่ ปัจจุบันทางการแพทย์ได้แบ่งอาการของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็น สาม ระดับ กลุ่มสีเขียวเป็นกลุ่มอาการเบื้องต้นไม่รุนแรง ถัดมาคือสีเหลืองที่เริ่มมีอาการเสี่ยงจะติดเชื้อรุนแรง และสุดท้ายคือสีแดงที่เป็นผู้ป่วยอาการหนัก ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจวิธีการดูแลตัวเอง และวิธีการสังเกตในแต่ละกลุ่มสีว่ามีการส่งต่อดูแลรักษาอย่างไร ไปดูกันค่ะ กลุ่มสีเขียวคือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง อาการที่พบคือ อาการที่ หนึ่ง วัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป สอง ไอเล็กน้อย มีน้ำมูก เจ็บคอ สาม ลิ้นไม่รับรส ไม่ได้กลิ่น ตาแดง เป็นผื่น สี่ ถ่ายเหลว ห้า ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง ในกลุ่มอาการเหล่านี้บางท่านก็มีอาการ บางท่านก็ไม่มีอาการ ผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวนี้ทางการแพทย์แนะนำให้ดูแลตัวเองด้วยการกักตัวที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation ต่อมาคือกลุ่มสีเหลือง เป็นกลุ่มที่มีอาการไม่รุนแรง หรือบางคนก็มีโอกาสที่จะรุนแรงได้ อาการที่พบมีวิธีสังเกตอาการด้วยกันทั้งหมด หก อย่าง หนึ่ง แน่นหน้าอก สอง หายใจติดขัดเวลาไปร่วมกิจกรรมต่างๆ สาม หายใจเร็ว หรือไอ แล้วรู้สึกเหนื่อย สี่ อ่อนเพลีย หน้ามืด วิงเวียนศีรษะ ห้า ถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน หก ปอดอักเสบ ผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลืองนี้ควรติดต่อ ที ที อาร์ เอส เพื่อเข้ารับการรักษาที่หมายเลข หนึ่งหกหกแปด หรือ หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ สายด่วนช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดของกรมการแพทย์ สุดท้ายคือกลุ่มสีแดง คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง อาการมีทั้งหมด ห้า อย่าง หนึ่ง พูดไม่เป็นประโยค หอบ เหนื่อยขณะสนทนา สอง หายใจแล้วเจ็บหน้าอกต่อเนื่อง แน่นหน้าอกตลอดเวลา สาม ซึม เรียกไม่รู้ตัว ตอบสนองช้า สี่ ปอดบวมขั้นรุนแรง ห้า ทดสอบโดยใช้เครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว โดยปกติตัวเลขจะอยู่ที่ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงร่างกายปกติ หากว่าค่าต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราก็มีโอกาสที่จะเป็นโควิดในกลุ่มสีแดง หากพบว่าเรามีอาการตาม ห้า ข้อนี้ควรติดต่อ ที ที อาร์ เอส เพื่อเข้ารับการรักษาโทรหมายเลข หนึ่งหกหกแปด หรือ หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ สายด่วนช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดของกรมการแพทย์ อย่าลืมสำรวจอาการตัวเองและคนในครอบครัวอยู่เสมอนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากหน่วยบริการคนหูหนวก มูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการ